เจมี่ คาร์ราเกอร์ ตำนานกองหลังของสโมสรลิเวอร์พูลเปิดเผยว่า โดมินิก โซโบโซไล ทำให้เขานึกถึง สตีวี เจอร์ราร์ด อดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาเช่นกัน พลังขับเคลื่อนของเขายอดเยี่ยมมาก แต่รู้สึกเหมือนการเซ็นสัญญากับ ฟลอเรียน เวียตซ์ ทำให้เขาก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว เมื่อตอนต้นฤดูกาล หลายคนไม่ได้คิดว่าโซโบซไลจะต้องอยู่ในทีมด้วยซ้ำ ฤดูกาลที่แล้วเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทีม เกือบจะเป็นเพราะผู้เล่นคนอื่นมีข้อบกพร่อง เขาไม่สามารถขาดเขาไปได้ เพราะเขาต้องวิ่งไล่ตามโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ คุณต้องการประตูและแอสซิสต์มากขึ้น แต่เมื่อเขาไม่อยู่ ลิเวอร์พูลกลับต้องเจอกับความยากลำบาก ในความคิดของผม เขาเล่นเป็นกองกลางตัวกลางเบอร์สิบ เพราะเขาดูเหมือนเป็นกองกลางที่สมบูรณ์แบบที่สุดในทีมแล้วในเวลานี้ เขาสามารถครองบอลได้ เขาสามารถจ่ายบอลได้ ผมคิดว่าเขายังมี character ที่ชัดเจนในเรื่องผู้นำอย่างมาก ความมุ่งมั่น และมีสมาธิแค่ฟุตบอลในสนามของเขาเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆ แน่นอนว่าบางครั้ง เขาทำให้ผมนึกถึงเพื่อนสนิทของผมอย่างสตีวี เจอร์ราร์ด แต่เขาจำเป็นต้องยิงประตูให้มากขึ้น ตอนที่เขาเข้ามาผมรู้สึกว่าเขาขาดความมั่นใจไปบ้าง แต่ผมรู้สึกว่าเราจะเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่านี้ เมื่อเขาตระหนักว่าเขามีความสำคัญต่อทีมมากขนาดไหนในตอนนี้